สมยศเจริญยนต์สวัสดีค่ะวันนี้สวัสดีกันยามเช้าเลยนะคะตอนนี้ติ๊กอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีพอดีติ๊กเดินทางมา รับสินค้าใหม่ จริงๆแล้วเดินทางตั้งแต่วันศุกร์แหละก็คือเดินทางเพชรบูรณ์ อุบลแล้วก็อุดรวันนี้เดินทางอยู่ที่จังหวัดอุดรนะคะติ๊กมารับสินค้ามีสินค้าเข้าใหม่ หลายรายการเน้นๆหลักๆไปเลยที่โครงสยามคูโบต้ามีทั้งสยามพัดบวกสยามFCD แต่คราวนี้เมื่อวานติ๊กถ่ายรูปลงใน Facebook ตัวเองแล้วตัวสยาม FCD อะค่ะมีลูกค้าสั่งจองไว้แล้วก็คือติ๊กทำหนังสือสัญญาซื้อขายทำรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้เหลือโครงสยามพัดโครงสยามพัดถ้ามีลูกค้าท่านใดสนใจนะคะจะสั่งจองไว้ก่อนแล้วค่อย ให้ติ๊กส่งได้แต่คราวนี้ติ๊กจะนัดวันส่งภายในอาทิตย์หน้าก็คือตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปติ๊กสามารถส่งสินค้าได้วันนี้ค่ะมืดๆติ๊กน่าจะกลับถึงร้านเดี๋ยวติ๊กเอาตัว สินค้าให้ดูนะคะเดี๋ยวติ๊กกลับกล้องนะ ดูจากด้านหลังก่อนเนี่ยคราวนี้เรามีโครงทั้งโครงสยาม พัดบวกทั้งหมดแล้วก็มีเครื่อง ที่มาวันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่อง RT 155 RT 140 ตัว RT 100 RT 110 อย่างเงี้ยค่ะติ๊กจะมีสินค้าอยู่เดี๋ยวติ๊กกลับกล้องสักครู่นะคะ แป๊บนึงนะ ขอติ๊กกลับกล้องก่อน จะไม่ถนัดแล้ว ดูอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ตัวสยามพัดบวกนะดูจากตัวทางด้านแขนก่อนเลยดูด้านหน้า แขนนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง155จะมองเห็นกันไหมคือพอดีสินค้ามีอยู่ด้านในเนาะ มีเครื่อง155มีเครื่อง140ตัวเครื่อง100เป็นพัดทั้งหมดนะคะก็คือเป็นพัด DI แล้วก็ตัวพัด มีตัว110 DI มีตัว ตัวนี้คือเครื่องอะไร ตัวนี้เครื่อง100 10แรง11แรงนะคะ แล้วก็ตัว หางสยามพัด อุปกรณ์ครบนะแต่ว่าติ๊กถอดออกตัวฝาสีส้มอะค่ะ มีทั้งล้อเหล็กล้อยางแต่คราวนี้วงล้อมันจะเป็นวงล้อ28ใบ3ครึ่ง เต็มแน่นๆเลยค่ะ พรุ่งนี้ ติ๊กจะทยอยล้างเครื่องแล้วก็โครงแล้วก็จะลงขายให้ทราบอีกทีนึงนะคะส่วนเรื่องราคายังแจ้งไม่ได้นะตัวราคาของสินค้าเพราะว่ามันจะต้องมี เกี่ยวกับเรื่องต้นทุนการเดินทางด้วย เนี่ยค่ะ ตัว FCD ติ๊กขายแล้วนะคะ เนี่ย ตัวด้านในนะ จริงๆ FCD เราอ่ะมีทั้งหมด3ตัว ก็คือมีตัวเกียร์มือเกียร์กลาง ตอนนี้ยังเหลือเกียร์มือกับเกียร์กลางอีก2ตัว แล้วก็ตัวสยามพัฒน์ยังไม่มีลูกค้าสั่งจองนะคะ ตัวเกียร์มือก็คือคัดคู่นะ ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าท่านใดนะคะ จะเอาไปวิ่งหลังถนนนะ ก็คือตัวสยามFCD เกียร์มือเนี่ยค่ะ วิ่งหลังถนนได้โอเคเลย คนที่มีความต้องการเกี่ยวกับตัวเกียร์มือนะคะ ติ๊กมีนะ รอบนี้เข้า1ตัว คราวนี้ก็จะเป็นเครื่องกับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง RT 100 คือตอนนี้ที่ดูอ่ะคือมันยังไม่สวย เพราะว่าติ๊กยังไม่ได้ล้างทำความสะอาด แล้วก็ยังไม่ได้เก็บรายละเอียด ไปที่ร้านก็จะมีการเก็บรายละเอียดล้างทำความสะอาดนะคะ ปกติแล้วติ๊กจะเป็นคนวิ่งรับสินค้าเอง วิ่งส่งเอง ขายเอง แล้วก็ <laughs> คือทำรายละเอียดเองทุกอย่างอะค่ะ แต่เวลาซ่อมไม่ได้ซ่อมนะ ถ้ามีลูกค้ามา จะรับซ่อมรับแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีช่างที่ร้านนะคะ ก็คือช่างก็ขับรถเดินทางมาด้วยกันนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ แขนยังปกติอยู่นะ เดี๋ยวติ๊กก็ต้องไปล้างเก็บ ทำความสะอาด หรือถ้าสีอาจจะมีการเก็บรายละเอียดของสีบ้าง ในกรณีที่โครงบางตัว ที่สีมันยังไม่สวยนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ จะให้ขึ้นไปดูด้านบนก็จะปีนไม่ถนัด <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขึ้น นี่ค่ะ อึ๊บ เดี๋ยวล่วงลงมาทั้งแม่ค้านี่ค่ะ ด้านบน ตัวกลางตัวเนี้ยคือขายแล้ว ตัวเนี้ยขายแล้วนะคะ ก็รอบนี้ก็จะมีสยามพัฒน์ บวก3ตัว แล้วก็ตัว FCD ตอนนี้เหลือ2ตัวแล้ว เหลือเกียร์กลางตัวหนึ่ง แล้วก็เหลือเกียร์มือตัวหนึ่ง อันนี้คือรายละเอียดคร่าวๆนะคะ ของสินค้าในรอบนี้นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแม่ค้าขอลงก่อน <laughs> ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลย ใยแมงมุมไม่มีเลยค่ะ FCD กับใยแมงมุมต่างกันยังไง ต่างกันตรงเฟืองด้านในต่างกันตรงอกอะค่ะ ตัว ใยแมงมุมจะเหมือนกับ ตัวสยามนูนกับใยแมงมุมด้านในจะเท่ากันนะคะ ส่วนตัว FCD กับตัวสยามพัดบวกด้านในจะเหมือนกัน ต่างกันตรงแขนค่ะ ตรงแขนเขาเรียกว่าอะไรโฉมของแขนอะมันจะไม่ใช่ตัวแขนเล็กก็จะเป็นปีกใหญ่ คราวนี้ราคามันจะต่างกันเพราะว่าเป็นรุ่นใหม่กับรุ่นเก่า ก็เหมือนรถยนต์รถเก๋งทั่วไปอะค่ะ รุ่นใหม่กับรุ่นเก่าราคาก็จะแตกต่างกันเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวสยามพัดเอ็กก็คืออกคนละเรื่องเลยนะคะ คือตัวอกเขาจะเป็น SCI ซึ่งตัว SCI อะ พวกเฟืองพวกอะไรด้านในอะค่ะ มันก็จะแตกต่างจากสยามพัดบวก ราคาจะแพงกว่าคือถ้าเป็นใยแมงมุมจะอยู่ที่ 17,000 นะคะสำหรับร้านติ๊กนะแต่ถ้าเป็นตัว FCD ก็จะอยู่ที่ 18,500 ถ้าเป็นตัวสยามพัดบวก ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 25,000 แล้วค่ะเพราะว่าด้วยเนื่องจากราคาซื้อเข้าอ่ะมันค่อนข้างจะสูงแล้วสินค้ามันหายากเพราะว่าส่วนหนึ่งก็มีการ ขายออกไปให้ เพื่อนบ้านบ้างอย่างเงี้ยค่ะของหายากขึ้น จำนวนการซื้อมันก็จะน้อยลงสำหรับพ่อค้าแม่ค้าทั่วไปร้านหลายๆร้านนะคะราคาจะมีการขยับขึ้นด้วยเรื่องเกี่ยวกับค่าขนส่งค่าน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะราคาจะขยับขึ้นนิดนึง ถ้าเป็นสยาม FCD ของติ๊กตอนนี้จะอยู่ที่ 18,500 นะคะ สยามพัดบวกจะอยู่ที่ 25,000 ส่วนสยามพัด X ตอนนี้ยังไม่มีเข้าค่ะถ้าเกิดว่ามีเข้ายังไงเดี๋ยวติ๊กแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าลูกค้าท่านใดต้องการจะทำหนังสือสัญญาซื้อขายหมายถึงจะต้องสั่งจองเลยอะแจ้งติ๊กได้เลยยังเพราะว่าติ๊กตอนนี้ติ๊กยังไม่ได้กลับถึงบ้านเนาะแล้วก็ยังไม่ได้มีการแบบว่า ลงขายสินค้าถ้ามีลูกค้าบางท่านที่กลัวติ๊กจะขายออกไปหมดเพราะบางทีพอเราลงเช้าปุ๊บอะ ค่ะพี่สวัสดีค่ะถ้าเกิดว่าตอนเช้าอะค่ะติ๊กลงขายบางทีตอนช่วงบ่ายอย่างเงี้ยลูกค้ามาโทรมาหาอีกทีนึงคือมันหมดแล้วคือมันหมดจริงๆค่ะคือมีลูกค้า ติดตามจาก ช่อง TikTok ช่อง YouTube ในเพจแล้วก็ในเฟซส่วนตัวบางทีโทรมากันหลายๆท่านพอโทรมาต้องการสินค้าจริงๆติ๊กก็จะทำหนังสือเอกสารสัญญาซื้อขายเลยวางมัดจำและส่วนที่เหลือไปเก็บปลายทางคือพูดง่ายๆว่าโครงต่อหนึ่งตัวมันจะมีโค้ดของเขาอยู่แล้วทางด้านอกอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยอย่างตัวเนี้ยมีโค้ดปุ๊บพอลูกค้าสั่งปุ๊บติ๊กก็จะต้องเขียนเอกสารหนังสือสัญญาแล้วก็ใส่รหัสโค้ดนี้ไปเพื่อที่จะ คุณซื้อสินค้าตัวนี้แน่นอน ทำมัดจำ แล้วก็จะไม่สามารถจะขายให้ใครได้แล้วก็คือตัวของใครของมันคือต้องเลือกเลยอะค่ะว่าชอบตัวไหน จะตกลงซื้อตัวไหนอย่างเงี้ยค่ะติ๊กก็จะเขียนเอกสารหนังสือสัญญาแล้วก็ ถามว่ากลับไปถึงร้านแล้วจะขายให้เลยแบบนี้ไหมไม่ใช่นะคะติ๊กต้องมีการเช็คดูเกียร์ดู เบรกดูชุดรายละเอียดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นพวกประกับซินเซอร์อะไรเงี้ยติ๊กเช็คให้หมดทุกอย่างแล้วพอเสร็จเรียบร้อยแล้วติ๊กถึงจะส่งให้ลูกค้าแล้วเราก็จะมีการนัดวันว่าอีกประมาณกี่วันส่งถ้าเป็นภาคอีสานอ่ะส่วนใหญ่ถ้าวันนี้ติ๊กเดินทางอย่างเงี้ยตอนนี้ติ๊กอยู่อุดรอีกประมาณ7วันถึง10วันอย่างเงี้ยค่ะติ๊กถึงจะเดินทางอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้าเดินทางติดๆกันคือลูกค้าที่อยู่ที่บ้านอ่ะคือลูกค้าที่อยู่ในบริเวณร้านเราอ่ะเขาก็จะรอว่าอ้าวเมื่อไหร่แม่ค้าจะกลับมากว่าจะได้ฟิตเครื่องที่มีลูกค้าเอาเครื่องมาฟิตมาแต่งไว้ แล้วไหนจะมีเกี่ยวกับเรื่องเครื่องเรื่องโครงที่จะเข้ามาที่ร้านอีกอย่างเงี้ยค่ะคือติ๊กทำรายละเอียดหลายอย่างก็เลยต้องทยอยในการเดินทางในการวิ่งส่งด้วยถ้าเป็นภาคอีสานนะคะ อุบลอุดรยโสมุกดาหารร้อยเอ็ดอะไรเงี้ยค่ะอาทิตย์หน้าติ๊กมี แผนเดินทางอีกเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าติ๊กจะต้องมาส่งสินค้าให้ลูกค้านะคะในช่วงเสาร์อาทิตย์เหมือนกันถ้ามีลูกค้าทางผ่านนะคะสนใจเครื่องโครงรถไถนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องกี่แรง10 ถึง 15 แรงติ๊กมีหมดเลยสนใจรุ่นไหนติดต่อมาได้เลยนะคะ 0801128560 เบอร์นี้มีไลน์นะอีกเบอร์หนึ่ง 0659307563 ค่ะโอเควันนี้ติ๊กขออนุญาต จบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะเดี๋ยวติ๊กจะลงเครื่องแล้วก็โครงให้ทราบอีกทีหนึ่งขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ